พ่อกับแม่อาบน้ำให้มันทีอ่ะไม่ใช่เฉพาะมันเปียกนะ ทุกคนเปียกหมด แสบ
แต่นี่มันทำไมกลัวน้ำเลยนะเนี่ย
เป็นตั้งแต่ตอนเอามาแรกๆแล้ว ไม่รู้ใครไปทำอะไรมันนะเจ้าของเดิม
เฮ้ยแต่ตอนเด็กมันก็ชอบเล่นน้ำนะ
มันชอบเล่นน้ำแต่ไม่ชอบอาบน้ำ
ต้องจับขาเลย ไอ้ข้างเดียวมันสะบัดหลุดเลยนะ
ถ้าอาบคนเดียวไม่ไหวหรอกยิ่งตอนนี้ยิ่งตัวโตด้วย ตอนเล็กๆคนเดียวยังพอไหวอยู่
โชว์หน้าเห็นไหมอย่ามาโชว์หน้าดิ มึงก็จับหางไว้ ง่ายๆกระโดดแล้ว
เจ็บจริงๆ แม่เปียกหมดแล้ว ฟ้าล้างคนเดียวแล้วจับขาไว้ หอมจังเลยหอม หอมจัง หอมจังเลย เหนื่อย มีตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ใช่เปียกแค่มันตัวเดียวเลยเนี่ย เปียกกันหมดทั้งบ้านเลยลูก
อาบเสร็จแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
ยังไม่ได้เทแค่อ้อยขั้นป้าจับมัน
อ้าว เทอ้อยขั้นเลย ไป
เลย เข้าบ้านแล้วจะได้ไม่เลอะ ไปเร็ว ไปเร็ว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  หอบ หอบแฮกๆเลยดู อย่าว่าแต่เองหอบแม่ก็หอบ จับเองอาบน้ำน่ะ มา เร็ว
คุมหกจังหวัด
นั่งหอบอยู่นั่นแหละ มาเข้าบ้านมา มาลูกมา มา มา เร็วมาเป่าขนมาลูกมา
Oh no!
เป่าขนก่อน
จับขามา
เป่าขนก่อนลูก แห้งเสร็จแล้วก็จะได้นอนในบ้านสบายๆ โอ๊ย เป่าขนก่อนลูก เป่าให้แห้งก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ให้ป๊าป๊าเป่าขนก่อน